Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
ลงต่อนุกมือเดียวแม่งเยอะจริง
เนี่ยเยอะเยอะยังปั๊มยศยังดีเลย
เฮียยิงจาก ไหนวะ ใครอยู่เขาปีกนอนระวังนะครับของเขาเป็นรัก
ก็ชนะ
พี่ลองพี่ลอง
ส่วนเลยพีเอสแตกยังมีเลื่อนตรงผม แต่ว่า
เฮ้ยในรถในรถในรถเหลืองในรถเหลือง ในรถบ้านในรถบ้าน
แล้วหาตัว วี เอส ก่อนอ๋อเห็นละ
ใครเกิดใครเกิดปีกนอนนะครับมาช่วยของคอ สี่ตัวมันเดียวสู้ได้
แตก แจกไง โอ้จะโวยวายทำไมล่ะครับ
เด็กที่นี่จากของเขาแล้วนะ มาเขาฮอเขาฮอ สู้เว้ย
อะไรวะ
เดียวก็สู้มา
แล้วว่าแคนไฟไฟ
แดงใบเล่อะ
แดงใบเล่คุยอะไร
ฝันมันเป็นจริง
อีโฮติดไปเป็นสิบ
อีโฮสิบนะ
อีโฮติดเลย
แล้วลงไปแล้ว อยู่ไหนอ่ะ
คนเยอะจัง
โชว์ทั้งเทสทั้งทั้งหู
ลงไหนลงไหนลงไหนครับ ลงไหนลงไหน
หัดลงหัดดูครับถ้าคุณลงเจอติดไม่มีคนไม่มีแขกคนนี้บอกว่าแข่ง เกลียดพูดแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
วี เอส ยืนสู้เลยเนี่ยด้านล่างเรามองไม่เห็นหรอ
เฮ้ยทำไมรีเครื่องแล้วมันยัง login fail อยู่อ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้คนนี้หน่อยไอ้คนนี้หน่อย
login fail กด login เรื่อยๆได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้แบกหัวฝั่งนี้
ว้าเกม
เอาก็กูมาอยู่เนี่ยกูผิดเหรอ
เกม
ก็เจ๋แม่งเหี้ย
คูคานควง
ไอ้สัตว์แม่ง
ศึกระหว่างนี้มันยังไม่จบไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะเลย
ตกใจ
มันยัง
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.